เตรียมต้อนรับความรวย สี่ราศี จะเกิดเหตุรวยได้รวยดี จับเงินแสนเงินล้าน หมดสิ้นหนี้สิน อันดับหนึ่ง ชาวราศีธนู ในเดือนนี้เป็นช่วงที่มีเกณฑ์จะได้ขยับขยายกิจการหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานที่คุณจะเห็นได้ชัดเจน สำหรับใครที่ต้องไปเจรจางานที่สำคัญนั้น เรียกได้ว่าจะเกิดความราบรื่นมาก มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ดังใจหวัง ชีวิตจะสามารถหมุนเวียนได้ มีโอกาสร่ำรวยเงินทอง รายจ่ายของคุณจะค่อยๆลดน้อยลง จะมีโอกาสที่จะมีรายรับด้านโชคลาภทางการเงินอีกด้วย เตรียมตัวรับโชคไว้ได้เลยสำหรับชาวราศีนี้ อันดับสอง ชาวราศีเมถุน ดวงการงานของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ เตรียมตัวรับอะไรดีๆกันได้เลย เป็นดวงที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการงานมาก จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือและเมตตา สำหรับใครที่หวังจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เร็วๆนี้มีโอกาสสมหวัง ส่วนการเงินนั้น การเงินของคุณดีมาก เงินเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะทำธุรกิจการค้าการขาย หรือการลงทุน จะมีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ เป็นช่วงที่จะหาเงินได้เยอะ สามารถสร้างฐานะให้เกิดความมั่งคั่งและมั่นคงได้ อันดับสาม ชาวราศีเมษ ดวงการงานโดดเด่นเป็นพิเศษ เป็นช่วงที่คุณจะได้เรียนรู้กับงานใหม่ๆ ที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน แถมจะมีงานบางอย่าง ทำให้คุณนั้นจะได้ศึกษาหาความรู้ หรือสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ มีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่คุณจะสามารถทำงานออกมาได้ดี เข้าตากรรมการ สามารถได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโบนัสก้อนโต ส่งผลทำให้การเงินดีกว่าที่ผ่านมา จะมีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านมากขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายนี้ ชาวราศีมีน ราศีมีน การเงินโดดเด่นมาก ในเดือนนี้จะมีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามา ให้คุณได้จับเงินก้อนโต แบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ไม่นานก็อาจจะมีเรื่องให้เสียเงินเล็กๆน้อยๆ ฉะนั้นต้องวางแผนให้ดี ชั่งใจในการใช้เงินเอาไว้ด้วย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาทางด้านการเงินไป จะมีเงินใช้แบบไม่ขาดตกบกพร่อง ชีวิตจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น สามารถลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ